ใครเคยเจอคนที่แบบเหมือนโชคดีตลอด ไปงานโรงเรียนงานบริษัทจับฉลากอะไรก็ได้ ทำอะไรก็เข้าข้างอะไรก็เข้าข้างเขาไปหมดมีนะ เมื่อก่อนผมก็ทำไมมันมีคนแบบนี้ด้วย เวลาจับฉลากทีไรเนี่ยแหมได้ทองตลอด มีของขวัญของรางวัลตลอด แต่เราเนี่ยทำดีเหมือนกันนะ แต่เหนื่อยเหนื่อย แต่ก็ยังไม่สู้เขา หรือเราอยู่เซมเซมธรรมดาธรรมดา นะ หรือเราจัดอยู่ในพวกที่เหนื่อยและยังไม่สำเร็จอะไรเลย ผมจะจัดหมวดหมู่ครับว่าการศึกษาความรู้นะโอกาส การเข้าถึงสิ่งแวดล้อม สังคม ต้นทุนและเงิน มันคือสสารครับ มันคือสิ่งที่เรายังจับต้องได้ ถูกต้องไหม แต่คราวนี้ครับ มัน ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ สามารถตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสทางนี้สมมติคุณไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดี ผมอธิบายแบบนี้ อันนี้สดๆนะ คุณไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีเท่าไหร่ คุณไม่ได้ไปเมืองนอก คุณไม่ได้มีความรู้ ความสามารถเทคโนโลยี หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นนิชหรือสิ่งที่สำคัญสำหรับยุคนี้มากพอ คุณพยายามแล้วนะ แต่ก็ยังไม่สำเร็จใช่ไหม นั่นเป็นเพราะเราไปมองครับ ถึงความได้เปรียบทางภายนอกของคนอื่นครับ นี่ที่ผมบอกความได้เปรียบทางภายนอกตรงนี้ นี่ เราไปมองตรงนี้ เราก็เลยเห็นเขาแหมหล่อใส่แว่นนะ ดูรวยดูเท่ ถูกต้องไหม แต่ในความเป็นจริงครับ ถ้าเราแบ่งสมองเป็นสองฝั่งภายนอกและภายใน เราลองทำในสิ่งที่เราได้เปรียบหรือสามารถเปลี่ยนได้ ผมให้คุณทำความเข้าใจแบบนี้นะมาพื้นที่โล่งๆก่อน คุณไม่ได้ได้เปรียบอะไรเลย ไม่ได้เปรียบ ไม่ได้เปรียบภายนอก ที่เป็นสสาร เช่นเงินที่เป็นก้อนคุณไม่มี ที่บ้านไม่ได้เก็บทองไว้ให้ ไม่รู้จะเอาไปจำเอาไปต้นทุนอะไร ไม่ได้เปรียบทางการศึกษาที่บ้านไม่ได้ส่งไป ทางสภาพแวดล้อมอีก ไม่ได้เปรียบ การไม่ได้เปรียบของเราณตอนนี้เราจะหาข้อได้เปรียบนะ มาหาทางออกพร้อมกัน เพราะผมเคยคิดแบบนี้นะ มันถึงเจอทางออกนะครับ ไม่งั้นตันครับ เราจะโทษว่า ใครก็พูดได้แต่เราทำไม่ได้ เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยต่ำเตี้ยเลียดดินไม่มีความสามารถ เรามาค่อยๆแกะนะ คือเราไม่ได้เปรียบทั้งภายนอกและภายใน ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน อย่ามาคิดว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอ้ต้นทุนที่บอกเงินการศึกษานู่นนี่นั่นเราไม่ได้เปรียบ งั้นเรามาได้เปรียบภายในกันดีกว่า เฮ้ยอย่าโลกสวยขนาดนั้น ภายในคุณก็ไม่ได้เปรียบครับ เพราะคนรวยจะได้เปรียบทางภายในด้วยครับ นี่คือความจริงที่คุณต้องยอมรับ ว่าคุณไม่ได้เปรียบทางภายนอกคือสสาร เรื่องของเงินต้นทุน การศึกษาสังคม ความคิดแนวทาง และภายในคุณก็ไม่ได้เปรียบครับ ผมไม่ได้มาเพื่อปลอบใจคุณ อันนี้คือความจริง ภายในคุณไม่ได้เปรียบครับ ภายในที่ไม่ได้เปรียบครับ ก็คือเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกครับ ระบบทางความคิด DNA สายเลือดของคุณ ที่บ้านเราเห็นที่บ้านกินเหล้าขี้เกียจกันทำเราคิดว่าขยันนะหรือที่บ้านเนี่ยบอกให้ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนจะได้เป็นเจ้าคนนายคน แต่คุณรู้ไหมคนรวยเนี่ยทางภายในเขาได้เปรียบครับ เพราะเขาระบุมาเลยว่า เรียนไปลูกแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกงานนะที่บริษัทของป้าหรือว่าไปฝึกงานสักที่นึงแล้วเราเอาความคิดมาอยากจะเปิดอะไรนะแล้วเดี๋ยวจะถ้าความคิดผ่านถึงจะอนุมัติเงินให้ลองทดลองเปิดเขาได้โอกาสในการทดลอง แต่โอกาสในการทดลองนั้นก่อนที่เขาจะได้โอกาสในการทดลองเขาได้ทัศนคติครับ ว่าเรียนจบแล้วเขามี step ต่อไปคือเฮ้ยทดลองทำทดลองทำของเราเรียนจบแล้วตั้งใจเรียนนะจะได้เป็นฝั่งเป็นฝามีแฟนนะหรือว่าเลี้ยงดูครอบครัวบ้างจะมีคำอะไรหรือเลี้ยงดูตัวเองให้รอดแล้วกันนะต้องขยันขันแข็งตื่นเช้าตื่นสายเนี่ยมันจะไปทำอะไรกินนะเอาเป็นอย่างนั้นไป เราก็ไม่ได้เปรียบทางภายในครับ จิตสำนึกก็ไม่ได้เปรียบ จิตใต้สำนึกก็ไม่ได้เปรียบ DNA สายเลือดของเราเราก็ต้องยอมรับครับว่าเราถูกเลี้ยงดูมาแบบบ้านๆมีกินมีอยู่พอมีเรียนตามพื้นฐาน แต่ไม่ได้มีระบบทางความคิดที่จะพัฒนา หรือถูกบอกว่าเรียนจบแล้วน่ะอยากทำอะไรบอกมา เดี๋ยวจะให้ทดลองทำหรือเรียนจบแล้วลองเป็นลูกน้องเขาแล้วไปเอาข้อมูลมาให้หน่อย มาบอกนะว่าจะทำอะไรได้บ้างจากประสบการณ์ตรงนั้น ไม่มีครับ ไม่มีครับนะทัศนคติไม่มีใครสอนเรา เพราะฉะนั้นคุณเสียเปรียบครับทั้งภายนอกและภายใน โอเคนะ เสียเปรียบทั้งสิ่งที่จับต้องได้และสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ผมมีทางเลือกให้คุณ2ทางเลือกครับ คุณคิดว่าอะไรง่ายกว่ากัน แล้ววางเมื่อไม่ได้เปรียบทางสสาร จะวิ่งหาสสาร วิ่งหาเงิน วิ่งหาความรู้นะวิ่งหาวิ่ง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 หา connection สภาพแวดล้อมสังคมต้นทุนแน่นอนครับ คุณวิ่งหาได้ครับ เพราะคุณวิ่งหาอยู่แล้ว ถ้าเราวิ่งมาทางภายในบ้าง เพราะที่ผ่านมาเราวิ่งไปภายนอก วิ่งไปทางสสาร เห็นคนรวยเขาทำเลยเราทำบ้าง แต่มันมีทัศนคติของคนรวยอยู่ มันมีจิตใต้สำนึกของคนรวยอยู่ มันมีเรื่องของกฎแรงดึงดูดของคนรวยอยู่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนรวยนั่งนั่งนอนนอนแล้วเงินเข้า เพราะมันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกและคือกฎแรงดึงดูด วันที่ผมมืดบอดที่สุดผมเปลี่ยนทิศทางครับ มาทางภายใน มาทางภายในครับเพื่อที่จะเปลี่ยนจิตสำนึกเปลี่ยนจิตใต้สำนึก เปลี่ยน DNA พลังงานทัศนคติแล้วผมถึงค่อยนะผมบอกเลยนะผมไม่ได้บอกว่า ฟังก่อนนะ ผมไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนทางภายในตรงนี้แล้วเนี่ย สำเร็จเลยร่ำรวยเลย ผมบอกว่าพอผมเปลี่ยนทางนี้ปุ๊บผมถึงค่อยครับ ไปแก้ไขครับ แก้ไขอะไร นี่ ความรู้การศึกษาโอกาสต่างๆมันจะวิ่งเข้ามาหาผมเอง ยกตัวอย่างเช่นทำไมผมพูดแบบนี้ขี้โม้หรือเปล่า ตอนผมเริ่มใช้กฎแรงดูด ผมไปศึกษาอะไร ก็ทำอะไรไม่ขึ้นครับ แต่เมื่อผมเริ่มใช้เป็น การศึกษานั้นมันวิ่งเข้ามาหาผมเองครับ คือมันมีความรู้หรือองค์ความรู้วิ่งเข้ามาหาเองโอกาสต่างๆวิ่งเข้ามาหาผมเองยกตัวอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างครับ คนที่เปลี่ยนแปลงภายในก่อนนี่มีตัวอย่างให้ดูครับวันนี้เอาตัวอย่างมา 1 2 3 4 5 6 6 ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่1ครับเป็นของ นักเรียนท่านหนึ่งครับที่เคยเรียนกับผมคอร์สหนึ่ง นะไม่ค่อยอยากบอกชื่อคอร์สเดี๋ยวก็หาว่าโปรโมทอะไรอีกเอาเป็นว่าเคยเรียนแล้วกัน สิ่งที่ผมสอนมาตลอด4ปีมันคือสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะผมเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านภายนอกมามากแล้ว วิ่งตามคนรวยคนรวยบอกว่าต้องอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านบ้างคนรวยเขาทำแบบนี้ทำบ้างเขาบอกต้องไปอย่างนั้นไปบ้าง แต่สุดท้ายผมยากจนเหมือนเดิมล้มเหลวเหมือนเดิมเพราะภายในผมยากจน ผมคือคนที่อยู่สลัมและได้รับคอนโดหรูครับและผมก็ทำคอนโดหรูกลายเป็นสลัม นั่นคือเหตุผลว่าโอกาสดีๆเงินดีๆอะไรหลุดมือออกจากตัวผมไปครับ เมื่อผมเปลี่ยนแปลงตัวเองผมได้ถ่ายทอดให้นักเรียนของผมครับ เขาบอกว่าขอบคุณครูเตมากๆนะคะแค่กลับมาดูแลตัวเอง แค่กลับมาดูแลตัวเองนะคนนี้ไม่ได้ไปอะไรมากมายเลย เขาบอกแค่กลับมาดูแลตัวเองก็มีโอกาสดีๆเข้ามามากมาย มีคนจ้างให้ไปเป็นนางแบบ ถ่ายที่วิลล่าเปิดใหม่คือไม่คิดเลยว่าจะได้มีโอกาสไปถ่ายแบบ เขาไม่คิดมาก่อน และเขายังถามอีกว่าวิลล่าที่เขาจะสร้างใหม่เนี่ย จะให้ตัว จุดๆๆเนี่ยไปเป็นนางแบบให้อีกก็คือได้แล้วได้อีกนั่นแหละ เขาบอกแบบ Amazing มากเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ผมก็บอกกับนักเรียนท่านนี้ไปว่าขอบคุณเช่นกันครับที่ให้ผมได้ทำหน้าที่เหล่านี้ นะสิ่งที่ผมสอนเป็นสอนเกี่ยวกับด้านภายในครับนักเรียนอีกท่านหนึ่งบอกว่าขอบคุณครูเตนะคะ จริงแท้ค่ะคอร์สครูเตกระเทาะเปลือกนอกที่หุ้มอยู่ ทยอยค่อยๆหลุดออกครับ พัฒนาทางภายในพาเรากลับบ้านที่แท้จริง คำว่าพาเรากลับบ้านครับเราหลงลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ เราวิ่งไล่ตามข้างนอกวิ่งไล่ตามคนรวยวิ่งไล่ตามอยากเป็นอย่างนั้นพยายามไปศึกษาอันนั้นนั่นนี่ยิงแอดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น แต่มันไม่สำเร็จเท่าเขา แต่เพียงแค่คุณกระเทาะครับสิ่งที่เรียกว่าอีโก้หรืออัตตาหรือสิ่งที่คุณไม่รู้อะเอาออกเอาออกเอาออกเมื่อเปลือกคุณหลุดออกมาหมดแล้วคุณได้พัฒนาภายในเต็มที่แล้วคุณจะกล้าพูดแบบนี้ครับว่าเฮ้ยคุณมีเปลือกภายนอกหุ้มอยู่ ต่อมาถ้าพูดแบบนี้มันดูแบบจับต้องไม่ได้มาดูสิ่งที่จับต้องได้แล้วกันนะ อันนี้เป็นนักเรียนอีกท่านหนึ่งครับเขาบอกว่า คำพูดที่ว่า เราทำงานที่เราทำอยู่ให้ดีขึ้น นะเราจะพัฒนาขึ้นและดีขึ้นเอง และเป็นมืออาชีพขึ้นโดยไม่รู้ตัวมันจริงมากๆครับครูพอผมมาฟังไลฟ์นี้อันนี้เขาคอมเมนต์ในไลฟ์นะ ก็เพิ่งรู้ว่ามันใช่จริงๆตอนนี้ผมสนุกกับการทำงานมากๆครับแต่เลือกที่จะออกคือตัวเขาออกจากงานนะเพราะอยากเปลี่ยนเวลาทำงานในแบบที่เราพอใจมากกว่านี้ขอบคุณที่มาช่วย confirm ให้ผมอีกทีนะครับ จากคอมเมนต์ตรงนี้ มันแปลความหมายว่าอะไรครับ เขากล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในนะ สังเกตดูครับว่าเขาใช้คำว่าเขาเลือกที่จะออกจากงาน เพราะอยากเปลี่ยนเวลาครับในการทำงาน เขาไม่ได้บอกว่าเลือกออกจากงานเพราะอยากได้เงินเดือนเพิ่ม แต่เปลี่ยนเวลาในการทำงานในแบบที่เขาพอใจมากกว่านี้นั่นแสดงว่า ภายในเขาพัฒนามากเขาสามารถกล้าตัดสินใจกล้าเลือก คุณรู้ไหมว่าผมเจอนักเรียนที่มาสมัครเรียนมากมายครับ ไม่กล้าจะลาออกจากงานไม่กล้าจะทำอะไรเลยไม่กล้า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 นั่นเป็นเพราะเขาวิ่งไล่ตามครับเขากลัวว่าสิ่งเหล่านี้จะหายเข้าไปโอกาสจะหายไปเงินจะหายไป ต้นทุนอะไรจะหายไป ไม่มีหรอกครับ แท้ที่จริงแล้วถ้าคุณเริ่มต้นใช้ภายในหรือคุณมาใช้ความได้เปรียบทางภายใน คุณจะกล้าตัดสินใจครับที่จะเรียนกล้าตัดสินใจที่จะออกจากงานกล้าตัดสินใจที่จะทำงานอย่างตั้งใจอย่างคนนี้เขาบอกว่า เขาทำงานดีขึ้น เจริญขึ้นจนเขาอยากออกไปแบบพัฒนาขึ้น ไม่มีการพูดเรื่องเงินเลยเห็นไหมแสดงว่าเขากำลังพัฒนาแบบ 100% ครับ ทางภายในและโอกาส ถึงจะเข้าหาเขาบุคคลแบบนี้แหละที่โอกาสความสามารถรวมถึงตัวเขาจะมั่นใจในตัวเองครับว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจมันถูกต้องนะนี่คือหนึ่งในนักเรียนครับนะต่อมา โอ้ ต่อมา นักเรียนท่านนี้ครับเคยเรียนซีซั่น2กันนะครับเขาก็บอกว่าตั้งแต่เรียนกับครูมานะเดือนมกราปี66นะชีวิตพี่ดีขึ้นมากมายมีความสุขสงบสบายใจ มาก ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นมาก ใครครับที่เคยทำงานแทบตายครับ สุดท้าย ได้แค่เงินแต่ไม่มีเวลาใช้ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง แน่นอนครับคนอาจจะบอกกับผมว่าแน่นอนสิเองก็พูดได้คนที่พูดแบบนี้ได้คือคนมีตังค์เท่านั้นแหละผมจะพูดแบบนี้ครับ ตอนผมยังไม่มีตังค์ผมได้ออกแบบสิ่งเหล่านี้เอาไว้ล่วงหน้าแล้ว มันคือการทำงานหรือเปลี่ยนแปลง DNA ข้างในของเราครับ ถ้าคุณไม่เคยออกแบบข้างในเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะมีข้างนอกตามที่ภายในคุณคิด คุณพี่ท่านนี้บอกว่าการงานก็ดีดีนะการเงินสุดปัง พี่มีความสุขกับชีวิต ของพี่ตอนนี้จังเลยสุขภาพพี่ก็ดีขึ้นชัดเจนเพราะทำงานน้อยลงเห็นไหม เมื่อคุณพัฒนาทางภายในครับไม่ได้พัฒนาทางความรู้ภายนอกเฮ้ยต้องรู้อะไรอีกเขาบอก AI ช่วงนี้โอ้ยต้องไปเรียนรู้ยิงแอดต้องเรียนรู้ไตหน้าต้องทำ TikTok ทำคลิปนั้นทำนั้น ถึงจะเป็นไวรัลนู่นนี่นั่น ทำไมคุณพี่ท่านนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนแค่ภายในครับความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นการงานดีดีการเงินสุดปังพี่มีความสุขกับชีวิตของพี่ตอนนี้จังเลยสุขภาพพี่ก็ดีขึ้นชัดเจนนะเพราะทำงานน้อยลงเฮ้ย การเงินดีขึ้นแต่ทำงานน้อยลง มันเป็นไปไม่ได้ในสำหรับคนที่ยากจนนะครับ ผมพูดคำนี้เลย แต่ลองผมให้คุณสังเกตดู แต่ลองดูคนที่เขารวยกว่าคุณ ไม่ต้องรวยมหาเศรษฐีนะรวยกว่าคุณคุณจะสังเกตเห็นว่าเขาทำงานน้อยกว่าคุณ แต่เขาได้เงินมากกว่าคุณเช่นเจ้าของกิจการ หรือหัวหน้าแผนกคุณ สังเกตดู นี่คือภายในนะ เขาบอกว่า ทำงานน้อยลงแต่เงินเพิ่มขึ้นไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เดี๋ยวนี้แค่พี่คิดพี่ก็ได้แล้วบางครั้งยังไม่ทันต้องสื่อสารออกมาเป็นคำพูดเลย ดังเนรมิตจริงๆ ขอบคุณครูเตมากนะคะที่ส่งต่อความรู้และชีวิตมหัศจรรย์มาให้พี่ ขอให้ชีวิตครู มั่นคงสมบูรณ์ในทุกด้านเช่นกันนะคะ พี่ขอรบกวนสอบถามอันนี้ก็เป็นคำถามหลังจากที่เขาได้มาแล้วอันนี้เป็นคำถามนะก็ขอไม่พูดถึงเรื่องของการทำสมาธิ ทำไมชีวิตเขาถึงมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลังจากที่เขาพัฒนาทางภายใน เปลี่ยนแปลงจิตสำนึกเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกเปลี่ยนแปลงการดึงดูดเปลี่ยนแปลง DNA เปลี่ยนพลังงาน ทำไมทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพมันดีขึ้น แต่ถ้าคุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงสสารข้างนอก คุณอาจจะได้แค่การเงินนะ แต่ทุกอย่างล่อแร่ล่อแร่ นี้ก็น่าจะเป็นข้าราชการนะครับ เขาบอกว่า ครูคะ พอเรียนซ้ำเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากการเรียนครั้งแรก มากจริงๆค่ะครู ตอนนั้นก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ทุกข์อะไรก็ปกติ ใครเป็นบ้าง เหมือนคุณไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนนะก็ปกติใช้ชีวิตเงินเดือนปกติ แต่ความรู้สึกตอนนี้มันต่างออกไปจริงๆ ไม่มีความรู้สึกแย่ให้นึกถึง รู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ไม่ทราบว่าก่อนเรียนนะ ตัวเขาใช้คำว่าแอนคือชื่อเขานะ คิดไปเอง หรือมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ รู้สึกว่าจะทำอะไรก็กลัวคนนั้นคนนี้จะว่าก่อนเรียนเขาบอกแบบนี้ คุณกลัวไหม กลัวคนนั้นจะคิดยังไงกับคุณ กลัวคนนี้จะว่าคุณ พอจะเริ่มทำออนไลน์ก็ไม่กล้า จะเริ่ม ไปไม่กล้าทำอะไร เดี๋ยวที่บ้านว่าตัดสินวิจารณ์ คุณเป็นไหมคนนี้เขาก็บอกเขาก็เป็น ตอนก่อนจะเรียน นะ เขาบอกว่ากลัวคนนู้นคนนี้จะว่า เพราะเราไม่ได้ดี ไม่ได้สวย ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเขา คุณเคยมีความคิดแบบนี้ไหม แต่พอตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีใครว่าหรือพูดไม่ดีกับเราเลย ในแต่ละวันแทบจะไม่เจอพลังงานลบเลยค่ะครู พอเรียนซ้ำแล้วเหมือนความทรงจำเก่า ว่าเรียนครั้งก่อนฉันเคยรู้สึกอย่างไร ตอนมาเปิดบทเรียนมันย้อนกลับมาค่ะครู แล้วรู้สึก ต่างกันมาก เรียนรู้แบบเดิมในความรู้สึกที่ต่างออกไปเนี่ย ขอบคุณครูเตมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลย ผมก็ได้ตอบเขาไปครับว่า เมื่อเรายืนในที่ที่สูงขึ้น เราย่อมเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ ก็คือมุมมองข้างล่างนั่นแหละ ปกติเรามองไม่เห็นตัวเองครับ เราเห็นแต่ผู้อื่น ตอนนี้เรามองเห็นตัวเอง ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มัน perfect ครับ ผมก็เลยบอกว่าและอดีตปัจจุบันอนาคตจะดำเนินไปพร้อมๆกัน สุดท้าย คนนี้เขาบอกว่าครูเตคะอยากเล่าให้ฟัง หลังจากเรียน EP 9 ก็เป็นคอร์สที่ เรียน 15 วันนะเนาะ หลังจากเรียน EP 9 ให้พลังสถิตอยู่กับตัวเรา เขาบอกว่าทำตาม EP 9 เนี่ยได้ประมาณ 3 วัน แต่เมื่อเช้าเนี่ย ทำช่วงหลังสวดมนต์นั่งสมาธิ พอมาวันที่ 3 เนี่ย หลังทำไอ้ EP 9 เนี่ยมาวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ย ขนลุกตั้งชูชันขึ้นมา จนต้องลืมตามาดูแขนตัวเองเลยค่ะครู คือมหัศจรรย์ใจมากค่ะครู เหมือนที่ครูบอกในบทเรียนเลย จนอดไม่ไหวต้องเล่าให้ครูฟังค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาหารของที่อยากทาน แค่นึกเฉยๆ ชิวๆว่าได้ทาน หรือไม่ก็จดลงสมุดเขียนนะระหว่างเรียนไว้ ก็มีคนซื้อมาฝากบ้าง เอามาฝากบ้าง แบบเบิ้ล2เท่าก็มีค่ะ เอามาซ้ำกันก็มีค่ะ ทุกอย่างเริ่มเป็นหลักฐานจริงๆค่ะครู อัศจรรย์แบบบอกไม่ถูกว่ามันเป็นจริงได้ยังไงนะ ไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะครู เรื่องงานก็เป็นไปตามที่จินตนาการค่ะครู เริ่มจากจุดเล็กๆ ใจเย็นไม่รีบร้อน มีสติสัมปชัญญะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ และมันเป็นไปได้จริงๆ สะสมความเชื่อมั่นว่าเรามีผู้ช่วย เห็นไหม เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าคนรวยเนี่ย เขาไม่ได้มา มุ่งมั่นอย่างเดียวนะ เขาเหมือนถือลูกโป่งที่มีผู้ช่วยลอยฟ้าของเขาอยู่ นี่นักเรียนคนนี้ก็บอกเหมือนกันครับ ที่เขาได้เรียนกับผม เขาบอกว่า สะสมความเชื่อมั่นว่าเรามีผู้ช่วย ขอให้ทำตามที่ครูให้ฝึกต่อเนื่องแค่นั้น ตอนนี้กำลังเรียน EP 10 ค่ะครู เริ่มเขียนลงสมุดแล้ว แม้เรียนยังไม่จบ EP นี้ค่ะ ทำทันทีขอบคุณครูมากๆ รู้สึกตัวเองดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะครู ผมก็บอกว่าขอบคุณมากๆครับ นี่คือทั้งหมดครับที่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงภายใน นี่ขนาดพอเริ่มเปลี่ยนแปลงภายในเขายังไม่ได้วิ่งตามภายนอกเลยนะ แต่เขาจะกลายเป็นแม่เหล็ก คุณเคยได้ยินคำว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ทำไมคุณทำไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่แค่การคิดว่าโอ้ยเงินจะวิ่งเข้านู่นนี่นั่น แต่มันคือการที่คุณเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกจิตใต้สำนึก DNA นะ ใช้กฎแรงดึงดูดจริงๆ